สิไปใช้เอ้ยนี่ สิไปใช้นี่นักเลงหน่อยนี่
สิไปใช้ สิไปใช้ สิไปใช้
เอ้ยพาเพิ่นน่ะ
เอ้ยพาบ่ ฮะ เอ้ยพาบ่
เบิ่ง จ้าก่อนลูก จ้า จ้าก่อน
เบิ่ง
เบิ่ง
เชะมึง
บักโอ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ FC ทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย ดีใจขึ้นมา
มาหยังเหร มาหยัง
อีหล่าจะไปใช้โลก ไปเมืองนอกบ่
จ้า สบายดีไว้ ให้มา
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 จ้าก่อนลูก จ้าก่อน
จ้าก่อน จ้าก่อน อ่ะ จ้าก่อน
จ้า ไปเริ่ม ไปเริ่ม แม่บ่ให้ไปนะ แม่นี่บ่จ้านี่
อ่ะ ย่างไป ย่างไปแล้ว ย่างไปแล้ว อ่ะ เออ เอา เอา ย่าง
สีเว้าเลย
ย่าง
มันขี้แห่เด้
โอ้ ย่างยกชูงแท้นี่ มา
ใช้ผ้าน่ะลูก
เอิ้นพาดู
ไอ้ผ้าซับไข่ละบ่ ห้องไอ้ผ้าดู
เออ เอิ้นพาดู
เอาเอ้ย ก็ไปป้าเลยจ้ะ
เอิ้นพาดู
ห้องผ้าดู กับป้าป้าเลยจ้ะ
แม่เป็นย่างโยกอะ
ไปบ่ บ่ ถามไอ้พาบ่ ไปบ่ บ่ลูก
จึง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 วะ
ยันไปมุกอยู่กับรถเอ้ยบิวนี่ก็พอแห้งมื้อนี่
ป้าป้าจะป้าพอละ
ไปเมืองน้องเจนนี่ ไปดินน้องเจ ดินน้ำน้องเจนนี่ก่อน เมื่อวานนี่บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย วานนี้ เบิ่งดูสิดีใจบ่มื้อนี้ เพิ่นขี่รถเพิ่นสิดีใจบ่มื้อนี้ บึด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  เอ้ย ได้ไปแล้วพ่อบุญมื้อนี้ เฮ้ย ยิ้มเป็นไหม เอาหมวกเอาออก ใช่หมวกอ่อน ยิ้มเป้ยเป้ยวะ บ๊ายบาย ไปเด้อ บ๊ายบายเด้อ แม่จ้อยบ่ไปเด้อ เฮ้ย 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 บาย บาย โอ้ย บางแดงชงเกือบเปื้อนนะลูก ไป ไปไส ฮะ บ่ไป ขึ้น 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 บ่ไป ไปแล้วเลิกก็พอจะเด้อ อีแม่บ่ไปเด้อ
ไปจ้ะ ไป ไปนะ นี่บ่ไป ไป
อ่ะ ไป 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 บ๊ายบาย มาสนะ
ไป
บ๊ายบาย บายก่อน บายก่อน เอ้า ทำไมหน้าเศร้าทันทีเลยอ่ะ นี่ จ้าก่อน จ้าก่อน ฉันอยากให้แม่ไปนำนะ จ้าก่อน
เฮิบ เฮิบ
จ้า
ไป ไป ไป
จ้า พี่มานั่งพี่ มานั่งแม่จ่อยพี่ เอ้า เกือบหลุดเลย
ใช่ละ หลุดใช่
เกือบอีหล่าหลุดบ่
หลุดใช่
ว้าย เต็มหน้าจอ ได้จังใส่ อุ้ย ขอบคุณ ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย บึ้นบึ้น ไปดินน้ำ มานะแม่ บอกเอื้อพาบ่ เอื้อพาบ่ได้ไป ฮะ เอื้อพาบ่ได้ไปเลย ดีใจได้ขี่รถนี่เนาะ ดีใจเลย ฮะ บัดมาก็ขี่บึ้นๆ เฮามา บัดมา ขี่มอไซค์เฮามา บัดมาเด้อ อุ้ย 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 อันนี้แห้งแล้วเนาะ ฝนบ่ตกก็แห้งแล้ว ลงมานั่งลุ่มพี่มันบ่เห็นหัวอีหล่านี่
ชื่อมันลวดใช่ไหม โอ้ พอ พอ มันตลกเป็นตลก
บ่ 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 มาแม่ใส่ มันใหญ่อยู่เกิดนี้ ตัวสีชมพูหาบ่เห็น อ่ะ ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน จ้าก่อน ฉันจะไปนะ บ่ ฮะ จ้านะแม่ ทูจ้าก่อน โอ้ บ่จ้าบ่จีช่างลูก จ้างามนี่ จ้างาม ไปหลิ้นนำน้องเอมมี่บ่ นี่บ่ ติ ไปช่าง นี่ ดีใจว่ะ อาทองตัวก็อยู่พุ่นเด้ อาทอง อาทองอยู่พุ่นจัก เดิน เดิน
หืม หืม
นั่งอยู่ดิ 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 ฉันอยากไปนำนะ มันพอตุ๊กติ๊ก เอ้ย หลุด เตากระเตะอะไรพวกนี้ เตะแล้ว บ่ได้เห็นผลชื่อเตาถ่านมัน อุ้ย อุ้ย เออ ไปใส่ จมยัง บ่ลูก ฮะ
กำลังจ่ม จ่ม กำลังจ่ม
โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง บ่ได้ไปนำเบิดมื้อไงลูกเอ้ย ไปแค่ฮอดเฮือนเอื้อยบิวนี่ได้ ไปแค่ฮอดเฮือนเอื้อยบิวนี่ได้ บ่ทอด บ่ทอดเกิบนะ แล้วไปอยากย่างนำเอื้อยบิวนะฮะ ขี่รถนำเอื้อยบิวนะฮะ ต้องใส่เกิบ ภาพที่สั้นๆ เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อุ้ย อุ้ย จ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย จ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย จ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ผู้บ่าวนะ
จอมินเนอร์บ่
ผู้บ่าวได้นะ เออ ได้ พ่อบุญนี่ โอ้ ผู้บ่าวบ่นะ เห็นบ่ผู้บ่าว ว้าย หาผู้บ่าวบ่ หาผู้บ่าวบ่ ผู้บ่าว ผู้บ่าว
สาว
ว้าว ผู้บ่าวดิ
ผู้บ่าวนี่
ถอยหลังมาหาผู้บ่าวว่า
โอ้
ธรรมดาแล้วเนาะ
เออ ฮะ มา มา
สบายดี ทุจ้า
ทุจ้า ทุจ้า
สบายดี
สบายดี ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้า
สาว สาว สาว
ทุจ้า ทุจ้า
สาวไปเล่น
สาวไปเล่น
ไปเล่น
ไปเล่นน้ำน้องแน่ ไปเล่นน้องแน่
ไปดีน้ำน้องนี่บ่
เออ ดีน้ำน้องนี่กะ
เล่นน้ำน้องบ่
บ่
ว่าเพิ่นกะ
เบิ่ง เบิ่ง
อุ้ย ผู้บ่าวบ่เห็นแต่เหิงลงบวมแน่นี่
บ่
ขาวแล้วเพิ่นเนาะ
ขาวบ่นี่ มันบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวจักเทื่อ
บ่
ขาวแล้วเพิ่น ผมเพิ่นก็งามๆ เนาะ ผมเพิ่นน่ะ
อ้าว ยังบ่
เฮ้ย อยากไปบ่
เอามา ไปทางนั้นอยู่ค่ะ เอาไปใกล้ผู้บ่าวด้วย
มา มา มาใกล้ผู้บ่าวมา
แก้มว่าไว้
เอา บ่ลงบ่
หากันแท้เว้ย
บ่ลงบ่
ข้ามหัวไปหาเพิ่น มันยังคือมีขิงว่านึงกันเลย
หอม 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 เออ ไปบนเดียวกันเลยเนาะ ว่า
น้ำแก้มบ่
แม่น
เออ น้ำแก้มเพิ่นน่ะ
นี่ นี่ มองมาใต้ตานี่
เออ โอ้
เนื้อคู่ยังอยู่วาดใหม่กันเมียนยังอยู่บ่
แม่นนะนี่
ไม้แล้ว ไม้แล้ว
ไม้ไว้แล้วบ่นี่
เป็นบ่ลูก เป็นบ่สาวนะ
เนื้อคู่อ่ะ เนื้อคู่อ่ะนี่
เนื้อคู่แน่
บ่
วิน
เนื้อตาเว้ยนี่
ขะลอง เบ้าขะลองเลยนะเนาะ
เดี๋ยวออกแล้วบ่น่ะ
เอาหักออก
เครื่องบ่
เครื่องเหลี่ยมหนึ่ง ล่างเหลี่ยมหนึ่ง
เกิน เกิน
คนละครึ่ง
เกิน
เอ๊ะ เกินทั่วบ่
เกินบ่
อายบ่
กลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย
เกินบ่
บ่น้อง เอาบ่น้องนะ เอาบ่น้อง น้องมีผมแจ็คได๋
จับมือ จับมือ จับมือกันเนาะ จับมือ จับมือ
โตเพิ่นเนียนคักกะดีวินเนอร์
เอ้ย เขินนึงเลยเขิน
จับมือ จับมือ จับมือ
หอม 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 วิน หอม วิน ตัวใหญ่มาก บ่ได้หอมนะ หอมไหม หอมบ่
เอ๊ะ
จับ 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 บ่ได้จับนะ
ไม่จับ เอ๊ะ ไม่จับ
เอ๊ะติ
เขิน เขิน
เอ๊ะ เขินผู้ว่าบ่
ไปบ่ ไปบ่ ไป
เจ้าคือสิพาเอาแท้ มาเปิดพี่ เปิดตู้มา
ไป ไป ไป
มาเนี่ย อุ๊ เมื่อยนำนี่ มึงเนี่ยหลานมันงงทางนี้ทั้งผู้ชาย
ยังไงบาดนี้ เห็นลูกเขยแล้วจอดคิงนิ่งบาดนี้ ลูกชายเราบ่อยากหอมจ้ำ
ได้ลูก
วิน วิน
เขินเนี่ย
วิน วิน
เขินบ่ลูกนะ
เห็นยุ่มอยู่เด้อ
เพียงบ่ตากันบ่
เขาทั้งผัวตาลูกเด้อ
จับ จับ จับ
ลูกสาวบ่มักกะยาเขาทั้งผัวตาโลด
ใหญ่กว่าผู้สาวแล้วอันนี้ โอ้ย วิน วินเอ้ย
เ
ด้อ
เออ เจ้า เออ
ไปใจนี่
ไปหาน้องค่ะ
น้องนี่อ่ะ เออ
น้องหยัง น้องเจนนี่บ่ หรือแอนนี่
ไปแล้ววานนี่
ไปวิน ไปแล้ววิน
ก็ไม่ยาก
ยังบ่ได้ไป วินแม่ไปซื้อวาน
แม่ไปแล้ววานนี่
ไปบ่มื้อนี้
เออ
เยอะๆ มื้อนี้
ไปบ่ ไปบ่ ไป ไปบ่
มึงเนี่ยอยากลง
ไป ไป ไป
อยากลงเนี่ย อยากลงเนี่ย ผู้ใด ผู้ใดพ่อเอาเลย
เนี่ยพ่อ
เออ ไป
โอ้ย บ่ให้อุ้มจ้ะ
พ่อตาไป
เออ ก็บ่จมปานใดเนาะ
บ่จมแล้วเจ็บท้อง
อันนี้ก็มื้อวานนี่ก็เจ็บ
ลงท้อง
สุอันเพิ่นอยากยืด อยากตั้งไข่
เบิดมื้อวานนี่ก็
เป็นช่วงซะเนาะ
ก้นจนแดง
มื้อวานนี่ก็เฮ้ยมึงเนี่ย อดเอาลูก อดเอา สู้เพิ่นลูก สู้เพิ่น
อดเอา อดเอา เจ้า ตีกัน
น่ะ
คือเห็นแห้งน่ะอีพ่อ
ปลาแล้ว ไปน้ำพ่อ น้ำปู เรียบร้อย มาอยู่นำพ่อเพิ่นน่ะ ให้ดูอื้อถือเอิ้นนะ
ให้อยู่นำปู่แน่ลูก อยู่นำปู่แน่
แม่นี่กะ
อันนี้จะว่าเลย
โอ้ย พ่อไผแม่มันนี่ดิ
แนมแนมในบาด
ได้บัดนี้ เห็นได้บัดนี้
ให้จับแน่ ให้จับแน่
จับบัดนี้ เอา
ให้ไฟดู ให้ไฟกับผู้บ่าวดู
ให้ไฟ
หึง
นี่
ตัว
นี่ยังใช้คือกันแท้นี่ บ่
ผมหึงตัว
<laughs> ขี่มันก็คือกันติ
คือกันแท้ หางน้อยนึงของเพิ่น
อันนี้ก็
คือว่าได้ใหญ่ขึ้นดำ
บ่
ใหญ่ขึ้นดำเอ้ยหัว
บ่เดือนหน้าบ่เฮ็ด birthday น่ะบ่
โดยจ้ะ
ฮะ
เกี่ยวยังคืออันแบ่ง
เดือนหน้า birthday บ่
ทั้งเทิงหนึ่งเรื่องลุ่มหนึ่ง
เนาะ
ให้ออก
อันนี้ออกแล้วเนี่ย ออกทั้งลุ่มอันนี้
ทั้งเทิงยังบ่ได้ออกบ่
ยังทั้งเทิงยัง
ออกไว้เนาะ
ออกไห้ออดๆ เจ็บ
คนขี้ข้านพังแฮ คนขี้ข้านพังแฮ บ่ขี้ข้านได้ชมบาทแม่นแล้ว
เฮ้ย
ไป
ใช้ดอก
ขี่ว่านก็ข้างเดียวกันอีกได้
เนาะ
ตะกี้ก็อยู่เทิงกันน่ะ
เนาะ ได้มันใหญ่เนาะ เฮาใหญ่
ใหญ่แล้วดุดลงมาเลย
ขยายเลย
ดุดลงแก้ม
มาอยู่แก้มบาดนี้
เด้อ
เฮ้ย
เพิ่นเห็นมา
อืม
เสียง
แก
เลย
ดื้อเลยเดี๋ยวนี้ ดื้อแฮงขนาด
ขี้ข้านเก็บ
ไปนี่ <laughs> คานนะ
ซื้อคอกมาขังไว้ ว่าจะได้คอกนะ
บ่มีค่ะ มุ้งอันนั้นนะ อันยัง อันยังเฮ้ย เปเล็กหั้นแหละ คอกกะ
เอา บ่แม่นบ่อันอ้อมนะ เอ้า แม่น้องวิลลี่เพิ่นคือว่าอันวาสนาได้แล้วอะ ว่านี่เนาะป้าเนาะ
บ่ได้ มีแต่เปอันเปเล็กอันคือวินเนอร์แล้ว เปอันกอยแล้วข่อยปลดออกแล้วข่อยมาตั้งอยู่พื้นนะ
ยังบ่เห็นนั่นแหละเนาะ มึงนี่สัตว์เบิ่ง
เบิ่ง เบิ่งผู้สาวเอ้ยแหละ
เห็นนี่เบิ่ง มึงนี่
ช่างสิฮู้จำเนาะเพิ่นเนาะ
คือกันบัดเราดึง แม่เฮ็ดบ่ได้เบิ่งเด้ บ่ได้เบิ่งกันเด้
แม่หนูจะว่าหอมนั่นน่ะ
เอ้ย เรียบร้อย
เอ้าหัว
รักกันเนี่ย รักกันเนี่ยลูก รักกันลูก รักกัน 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 รักกัน
แม่กัน
เฮ็ดได้รักกันนะ เอ้ย คืนอีก
รักกันหน่อยดิ
ติดโตอีกได้เพิ่นกะ
มาลูก
ว้าย
ตบมือ ตบมือ ตบมือ
เย้
เพลงบ่นะ
อ้าว
โอ้ย ยังกังนี่ ยังกังหน่อยเด้ เห็นบ่ลูกสาวนะ
เรื่องห้องคนนี้
เห็นบ่สาวนะ
กาบ กาบ กาบ
นิ่มแท้โดน
กาบ
กาบ กาบนี่ว่าแล้ว
เป็ดอาบน้ำในคลอง กาบ
มากินข้าวสองมื้อเลย
นี่ก็บ่ได้กินข้าวเดี๋ยวนี้นะ
แม่พอด
พอดเลยนะ
เต้นเราได้ยินกาบกาบเพิ่นน่ะ
กาบ กาบ กาบ
แนมเนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่ เราเห็นหน้าหนาโหดบ่ เราหนาโหดโพดบ่
บ่เฒ่าหน้าโหดดิ
เรามีลูกสาวและลูกเราก็ต้องหน้าโหดธรรมดา แต่เราจิตใจดีอยู่ เด้อ บ่ต้องย้านแล้วเด้อลูกเด้อ บือโดดหัวเราก็บ่ได้มี
มันสิมีหัวมีแค่กันนะนะ
ว้าว มาแต่หัวแต่ทางเขายังอยู่มี
จมดิ
ทางมันน้อยเนาะว่ะ
เนาะ
ทางเขาเฮือนผู้สาวโหดโพดเนาะ บ่ได้ บ่ได้ ต้องนัดธงเอา
มีแต่ผู้สาวแล้วมาหาเฮาเด้
ผู้สาวมาหาหน้าทางเว้ย
เห็นบ่
อยู่ดี อยู่ดีลงทั้งหน้าบ่ วาสนาเขาข้างหลัง เขาทั้งเฮือนมาเสี่ยง
ตัดกันอยู่คู่น้องสาว
ใช้บายบายได้นะ
บ๊ายบายเลย
อยากบายบายได้
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปบ่
สิพากันไปข้างนอกบ่หรือว่ามาลินบ่
มาลิน
อ๋อ
มาลินซื้อจ้ะ พาเพิ่นมาลินเด้
มากินข้าวกินน้ำ
มาหากินข้าว
แกงเห็ด
กินข้าวป้า
แกงเห็ดงูบ่
ต้มปลา
ยังทันกินบ่เลย
กินแล้ว
น่ะ
ฮะ
กินแล้วบ่เจ้า
แล้วอุ่นเคยเย็นซื้อเราบอกแล้ว
คือเจออยู่นั่นดิ
ได้กินอะไรกินย่อมากินได้ดิ
เออเห็ดคือละนี่เออ
ฉันแนมข้างนี้
น้ำไว้
เพิ่นยืดแล้วกับตัวเพิ่นเดี๋ยวนี้เนาะ
ยืดได้ ช่วงบางหนึ่งหันฉันกินข้าวทั้งกินนมนั่น
แม่นี่11แล้ว11เนาะ
11ตอน
ขิงวันก็จะคือกัน หรือว่าเราจะเป็นเนื้อคู่จริง
สาวเกาหลีได้นี่บอก
ๆจากเกาหลีเลย
ยุงครบบ่เพิ่นเนาะนี่ก็เนาะ ยุงครบบ่เพิ่น
ยังควบบ่ลงละนอนโอ้โหยังควบ
ยิ้มใจผู้ว่าบ่
คิวงามแท้นี่บอกคิวงามแท้
แต่คิวไว้เจอเลย เป็นไงบ้างนี่แบบอะไรอย่างนั้นเลยนี่คิว จอดกันแน่นี่ คนมีบุญ
ไปเชอ
คนมีบุญ
มาว่าน้องนะเชอเจ้านะเอาน้องนะเจ้านะเจ้าใหญ่เลย
ไปเฮ็ดพาแฝดเว้นดิฮะ
เอาบาทเดียวดิ
เฮ็ดละบ่
เอากาแฟก็แม่นจีแฝดธรรมดาว่าแฝดยิ่งใจเพิ่นเห็น
ประเทศเป็นนะเพิ่น
เอาพี่
บอกไปใช่แล้วบ่นี่
ใช้เกิบหน่อยได้สะ
เดี๋ยวมีรถ
เกือบน้อยอยู่รถอยู่
เจ้าขับรถมาเอาบ่าวเด้อบ่าวบ่มีรถเด้อ
โดยค่ะบ่ยากบ่ยากจ้ะ
เด้อกูว่าจะขึ้นมาลัดท่า เนาะลูก เนาะ
ปิ๊ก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 มาลูกครับหรือบ่ครับหรือบ่
ครับเลย
ครับหรือบ่
ผมเล่าน้ำเนาะวันนี้เนาะ
ดำผมเส้นใหญ่นะ บ่มัดน่ะบ่ได้อันว่าทางหูแล้วเกาหูนะ
เพิ่นมีกันดิบ่โอ้ยช่างหัวนะ
มาเลย
อ้าวอย่าไป
เอ้านั่นผู้ชาวผู้ว่าวอยากนั่งนะบัดนี้เอ้า
จะสิทอดทางไหนลูกทอดทางไหน
ชอบทางไหน
ทอดทางไหน
ชอบล้างลูกชอบล้าง
โอ้โหผู้ชาวกับผู้ยายผู้ว่าวนั่งเอาตีนขึ้นนะ
ทอดทางไหนลูก ทางหลังทางหน้าลงเด้อบาดนี่เซ็ตให้ผู้บ่าวขับบ่
เออ
ฮะ
เปลี่ยนกัน
ฮะ
เปลี่ยนกันบ่ยอม
ไปค่ะเซ็ต
ไหนมานี่ ไหน
อายุจะยุอ่ะจะยุอ่ะ
เอาลงมา
จะยุเด้อให้สาวขี่เด้อเด้อยุเด้อ
โอ้
ยุเด้อ
ตะ
นั่งที่ได้บ่
นั่งจะเจือลูกละรถไอเชอร์เพนะฮะ
เพ่อะไรนี่ก็
ยูสาวลูกยูสาว หอมแก้มลูก
หอมรสหอมรสติ
เดี๋ยวพ่อเพิ่นได้ป่ะเอ้ย
หอมรสหอมรส
ว้า ว้า
ไง ตัวเอื้อย
ไปเชื่อนี่ผมยาวค่ะใกล้เชื่อบ่
ว่าเลย
ว้าว
ผมว่าวันนี้นะผมนะ
ฮะ
ฮะ
ยังมาหน้าหัวหน้าผมชุดนอนอยู่อะ
บ่
ปากกระโปรง
ว้ามือนั่นคือเห็ดคือใส่ชุดงามแท้มือน่ะเห็นในนางในหน้ารถก็แม่รัดนะ
บ่
นึกว่านางเอกได้ดีว่ะ
นางเอกแล้วนี่นะ
เบิ่งอยู่บ้านตอนนี้นะที่อันนั้นตัวจริงอันนั้นน่ะ
อืม อืม
อันนั้นตัวปลอมนี่
อืม
อันนั้นภาพตรงปกตัวนั้น
อาบน้ำเชอ
ตอนนั้นตรงอันนี้
อาบน้ำ อาบน้ำ
งามไปดีเชียวเอ้ยมือน่ะเชียว
งามบ่ดูเพลงไปจอยว่างามนะ
อืม
นี่ก็งาม
เบิ่งปากโป สามีดวงใจขึ้นมาง่ายขึ้นนี่ ปากแม่นี่เริ่มออกมาแล้ว
เดี๋ยวเอาน้องคนใดลูกเอาน้องคนใดลูกเอาน้องคนใดจะเสียน้องคนใดลูก
เฮ้ยเด้อ
เอาคนใด อันนี้แหละผู้หญิงอันนี้แหละผู้ชายเจ้าจะเอาคนใด
น้องน้องไงเชื่อบ่
อืม
มึงเนี่ยทางนี้กับมึงเนี่ยน้องก็จะไปบ่น้องอะไรเนี่ย
อ่ะ
ถาวน้ำช่องไม่รัดบ่เชื่อ
อืม
เนี่ยไม่อีบ่าไม่รัด
ฝาแฝดเนาะฝาแฝดบ่ บ่เอาอีก
ว้าวนั่นน่ะว้าว ได้แล้วเจ๊
ยังไม่รัดเก็บอีบ่าไม่รัด
อืม
ก็ตึงก็ตึงก็ตึงก็
อืม อืม อืมไป
ใจไปด้วย ป๊อบ คนตาน่าจะอ่อนเพิ่น
ชุดแต่อย่าง
เป็นซักกิเล
อยู่เพื่อนว่ะบ่มีหมู่นิดหน่อยเลย
เพิ่นมีหมู่เนาะพอแห้งแต่เพิ่น
เหงา พ่อหมู่นี่โอ้ย
เอานี่กันได้คันอยู่หน้ากะบ่มีไผอยู่แต่ก็ไปตุ้ยแล้วบ่อยากอยู่
อืม
บ่มีไปมีไฟฟ้ามีแล้ว
เจ๊เราอยู่เอิกกะติวะ
เจ๊อยู่เอิกได้กี่ขั้นเราเลยเมื่อยเก็บ
อืม
มาแล้วเมื่อยเก็บแล้วก็แพ้ยากไว้แล้วก็บืนดาวแล้วแหละ
อืม
ช่วงสิฮู้อยู่ดอกวินนี่ช่วงสิให้วินนี่
ผู้อยู่ลำไห้ลำหน้ากะบ่ได้นั่นดอกอยู่ก็ไม่ตุ้ยแล้ว
เออ
ตุ้ยเอา
อันนี้จมอะไรนี่นะ
จมเลยเพิ่นนั่นน่ะ
จมขนาดได้นี่นะ
ไม่ตุ้ยยังว่าอยู่ตะกี้นั่นเพิ่นแต่เพิ่นไปหาตะกี้พุ่นเนาะ
จมขนาดได้นี่นะ
วาสนาใหญ่แน่ใหญ่แน่อยู่นี่
เรายังไม่ได้เห็นนะเนาะ
ยังบ่เห็นแต่เฮิงเลยจมนี่นะ
เห็นตั้งแต่ตอนนั้นพุ่นละ
จมไปเลยนะเพิ่นกะ วาสนาใหญ่แล้วนี่เลยเดี๋ยวนี้ว่าตะกี้นั่นจมซ้ำจมซ้ำเลย
เดี๋ยวจึงบุก เดี๋ยวจึงบุกไปหาอยู่นะหมดแล้วดูเนาะ
ลุกไปหาบ่าวเด้อลูกเด้อ
อืม บุกไปกินปลาเป็นอย่างไร
กินปลาเด้อกินปลากับหางกันสิปล่อยวะ
อืม อืม
ป่าต้นนะนี่ชักหน่อยเนาะ
ปลาต้นพู้นแหละ
มาต้อนมีอยู่
ป่าต้น
ตอนนี้ฮันยังเฮ็ดอยู่ตอนนี้
อืม
นะ
ไปไปจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบายจ้าไปลูกไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ผมแก้มมา
พอบุญสิไปป้าเป็นหันแล้วก็ให้แล้วสาวขึ้นไปรับเอา
แพงกัน โอ้ยบัดมาเลยให้เพื่อนมาฮับ
ว่าอยากลงมานะ แมน
ปลาไม่ทางนี้นะ
ได้ เอากินข้าวแล้วก็แล้ว
อืม
อืม
ท้องย่อยได้
ได้ท้องย่อยก่อน
จ้ะ
กินอีกป่ะ
ตีอย่างเดียวเลย กินอย่างเลย
โอ้ย มันมีแผนนะนี่ เฮ็ดกวบไว้นะ เห็นนะ ถอยรถมากวบไว้เนาะ มีแผนนะนี่นะ แม่นแล้ว
เราถอยรถลงมา เราพากวบไว้นำ
เอ้า เห็นลูกเขยวะ
บ่ไปแล้ว
เออ เห็นลูกเขยต้องเบรกแล้วอะ
เบรกก็
เนาะ เห็นลูกเขยเนาะ
เพื่อสิได้พ้อกันนะ เห็นบ่ เป็นบ่บาดเด้อ อย่าบาดเด้
ยังเหลือเท่านี้บ่เซิร์มแตงเจ้านะ
โดยนะ มันแข็งนะ เจ้ายังไปกินเท่านั้น เอาบ่ มาสู้เอาบ่
บ่ บ่
ได้บ่
บ่
เลย
พอบุญซื้อมาก็พอได้กินอยู่
ตัวซุกมันน่ะ มันไป
พอได้กินอยู่นะลูกเนาะ เช้าแล้วพอตู้เจ็บท้องนะ
เช้าแล้วจ้ะ อันเอายาให้แล้วก็เอาเกลือแร่เกลือดีให้แล้วก็ถึงนอนก้นก่อนมันเลย
<laughs> ว่านี่ก็ละสาวเพิ่นไข้ สาวหลาผู้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นน่ะ พี่เลี้ยงเพิ่นน่ะ เดินบ่ได้ไปสิได้ นอนเฝ้าเพิ่นอยู่นั่นแหละ สาวหลาไข้ยามใด
คนลงท้องเลยเดี๋ยวนี้หลายคนเลย
เด็กน้อยบาดเจ็บท้องเนาะ
แม่น
ผู้ใหญ่บาดไข้
นี่กะว่านี่กะสามสี่เทื่อละ เราน่ะบ่กินข้าวแล้วว่านี่
เหงาแท้อันนี้
เออ มาเล่นนะ มาใส่นั่น เออ
ไปสาพี่น้องแล้วป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ
เอาไปไหม อ่ะ ทู่ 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 อ่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ มารับชมเด้อ
พี่ลูกมาทู่พี่ ทู่
จ้า มาชนะจ้าก่อนลูก
จ้าดู จ้าดู
จ้าได้ไหม
อันหนึ่ง สอง สาม ตบมือให้กัน
หายผู้บ่าวแล้ว
อ่ะ เล่นนี่แก
โอเคจ้ะ